ลวงหนึ่ง ลวง สอง
Changing mag.
เอ้ยลงไปสองแล้ว
Engage.
ตัวอีกหนึ่ง
อยู่ข้างหน้า
เหลือตัวเดียวแล้ว
Been killed. Get the dog tag.
เดี๋ยว
Enemy eliminated. Changing mag.
แม่นนักใช่ไหม
Changing mag. Cover me. Enemy vehicle is nearly done for.
เอ้ยสองคนนั่นน่ะ
ก่อแตกแล้วหนึ่ง
ออกมาเต็มตี้เลยว่ะมาอีกคันหนึ่ง
เพียข้างหลังพี่
เดี๋ยวเก็บ
โอ้ยลูกกระสุนผมหมดโอ้โห
Your teammate has been killed.
ลูกกระสุนหมดยิง อีกตัวนึงอยู่อีกตัว
Get the dog tag and help them return to the battle.
นึงสาหัสแล้ว พี่
Enemy down.
ของก่ออยู่ด้านล่าง
Reloading. Cover me.
เข้าวงก่อนได้ไหมอะ
โอ้โห
วงแรง
มาฝั่งนี้เลย
ศพผมตัวหนึ่งพี่ก๊อฟวิ่งอยู่ตรงเนินด้านล่าง
ตาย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 แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้วดิ
เก็บแท็กผมหน่อย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
Get the dog tags.
มีสโนว์บอร์ดหน้าพี่
ไอ้ก๊อฟเฮ้ยสโนว์มา
Release the smoke perspective.
Engaging the enemy. Enemy down.
อยู่บนเขาอะผมไม่เห็นนะ
ทำไงดีบอส
ไม่มีอะไรให้หลบเลยตรงเนี้ย
ไปอยู่หลังกำแพงดีกว่าครับ
ไปเล่นหลังรถบรรทุกเดือ ฝั่งไอ้ก๊อฟเดือ
Find the hacker nearby, quickly. System hack.
เออแฮกเข้าไปดิ
สวย
วิ่งเข้ามาแล้วพี่ไฮ
เดี๋ยวนึง
Be careful.
มาตรงไอ้ดอกแล้ว
เรียบร้อย error
Only two teams left,
อยู่หลังเขาหลัง เขา
getting close to victory.
หลังหินเข้ามา
หมดแล้วตีนี้
ทำไมโอ้หลังหินนี่บอส
System online.
เอาอะไรไปสู้วะ โอ้เยอะเกิน
อ๋อเอ็ม
ตรงนี้เราอยู่ตรงกลาง
ไม่มัน
อ๋อ
ไงพี่
ออก
Collapsing.
ไว้นี่
ไม่ได้
Your teammate has been killed.
มันเหลืออยู่ที่เดียวแล้ว สวยขวาก๊อฟระวังขวาก๊อฟระวังขวา นะเขาไม่เต็มที่นะ
Enemy vehicle is nearly done.
ไม่ ลงใช่ไหม
Enemy down.
Airdrop has been delivered.
นายไม่ลงเองนะ
หมดเลย
มาฮอมาฮอมาฮอมาผ่านหัวเลยผ่านหัวเลย
Enemy vehicle is nearly done for.
โดดโดดโดด
ตัวเดียวนะตัวเดียวฮอตัวเดียวนะ โอ้ย
Reloading. Cover me.
ผมอยู่ ข้างหน้าข้างหน้า
Airdrop is coming.
ติด
พี่เอ็กเจ็บหรือเปล่าพี่วงอ่ะ
Enemy spotted!
Airdrop has been delivered.
ไม่รู้พี่มีบอร์ดพี่มีบอร์ดอยู่เอ้ยมีคนอยู่หน้าพี่ว่ะ
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
อ๋อ นู่นอยู่ตรงขอนไม้
ของพี่เอ็ก
เข้าวงก่อนดีกว่ามั้ง
บอลไซเจ็บแล้วนะ บอลไซ
แตกวงไฟแตก
นี่ไงบึ้มพอดี
Cover me.
คานนะยังแค่คานนะ
วิ่งพอดี
Do that.
ที่อยู่อ่ะพี่ไม่มี
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
สไนยิงกับมันหรอก สองสไนอยู่นะ
รอให้หน่อยดิพี่
ก็ด้านขวาด้านขวามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรง
ไอแอร์
ระวัง
ซอกพี่
ปอดไอไตไอไตไอไต
Chip terminal is almost ready.
ไอไตไ
ตรงนี้ได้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 หลังหินหลังหินได้เราอยู่หลังหินได้อยู่
ตไตไต แอร์ไตสิวะ
Move here to get armor.
นะ
หนังญี่ปุ่นก็มาอุ้ยเอ้ยเห็น
Changing mag. Cover me.
ข้างหน้าข้าง
ได้ไงวะ
ไประวังบอส
หน้าก๊อฟก๊อฟข้างหน้าตรง
เขานี่เขาอยู่ข้างล่าง
ผมได้ไง
เนี้ยตรงเนี้ยเออตรงเนี้ย
เห็นแล้วพี่
เขาอยู่ข้างล่าง
อุ้ยหามุมดีมากเลยอะ
The safe zone is collapsing.
หามุมดีมากเลย
Friendly canine unit incoming.
ไม่แต่เขาเห็นผมได้ไงก่อนผมวิ่งมาไม่ได้ส่องสไนด์ เขายิงพี่อยู่ตอนแรกอะ
ค่อยๆตะล่อมเข้าไปก็ได้
ใช่ใช่
เออ อยู่มายิงผ่านมายิงผมเฉยเลยนี่ลงล่างแล้ว
วิ่งออกนู่นวิ่งออกนู่น
กี่ตัว
สองตัว ลวงหนึ่ง
สวยบอส
แม่นนักน้ำมึงอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอีก
เขา
นี่
เฮ้ยแต่ผมไม่ได้กด F นะผมก็แค่ไปสุ่ม
Engaging.
ๆมันจะเก็บของมันเอง พี่จะนอนทำไมพี่ก๊อฟ ง่วงเหรอพี่
จังหวะจะกด สไลด์ไง
Move here to get armor.
กดเร็วไปไง
มันเป็นความเคยชินเนี่ยจะได้เคยชินจะได้เคยชิน
Thanks. Got it.
อยากวัดละจัดให้อยากวัดละจัดให้
ด้านซ้ายมีตัวไหม หลังหินนี้นะหลังหินนี้นะ
ระวังทางฝั่งนู้นเลย
The airdrop is coming.
ตัว แตกหนึ่ง
แล้วตรงนู้นเขายิงอะไรอ่ะนั่นอ่ะตรงฐาน อัปเกรดอะพี่
Chip terminal is almost ready.
ตรงหินนี้ตัวนึงนะตรงหินนี้ตัวนึงนะแค่ ก่อแตก
Airdrop has been delivered. Only two teams left.
แตก หมดตี้อะไหน
อยู่ตรงนั้นนะส่องไป
โยนหมา
อยู่งั้นส่องไป
ไม่
Friendly canine unit incoming.
ต้องเข้าไปเสี่ยงไม่รู้เขาเล่นปืนอะไร วงบีบทางไหน โอ้ยยะไปรอเลย
วิ่งไปแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาตรงอัปเกต แตกไปสิ
เรียบร้อยสวย